นี่ไง เออโอ้มีรีโมทบังคับแบบหมุนๆเปิดได้ด้วย
โอ้ ได้ไง
ตั้งป้ายได้ด้วยนะปิดไปตั้งป้ายได้ด้วย
ไหนดูซิมันจะมีหรือเปล่า
เรื่อง
มาดูซิ ไหน ใช่กล่องอะไรมันกล่องแอปเปิลนี่ลูกแอปเปิลหรือเปล่า
มันจะทาง
ใช่เหรออ่ะช่วยพ่อยกไป
ครับ
เดี๋ยวช้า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 ๆก่อนนะมันหนัก
โอ๊ย พ่อหนักพ่อช่วยยกหน่อย
มันหนักเดี๋ยวช้าช้าๆก่อน
นี่ไง
กล่องอะไรอ่ะ
นี่ไง เออโอ้ย
กล่องอะไรอ่ะ
เหนื่อย
กล่องแอปเปิล กล่องแอปเปิลมาซื้อแอปเปิลมาโอ้ เจอไหม
นี่มันอะไร
โอ้แบบที่อยากได้ไหม
ไม่ใช่ไหนรถบังคับนี่ไงแม่
อันนี้มือสอง
มือสองแล้วนี่ก็มี รีโมทบังคับแบบหมุนๆแม่เอาไม่เข้าแทนมันนี่มันด้วย
โอ้ เอาแถมรถขนมปังรถโดนัทไงรถขายโดนัท
เดี๋ยวบอกแล้ววันนี้มันโดนนะ
อ่า
เออโดนนะลูกนะ ใช่อยากลองดูว่าแบบ ครับมอนเตอร์ทำมอนเตอร์
รถอะไรครับเนี่ย
อ๋อ มอนเตอร์ทำตอนนี้คืออะไรครับ
โอ้เสาสัญญาณไงเป็น Monster Truck X Max มือสองใช่ไหม สี red เลยไหนที่บังคับสิแกะที่บังคับสิ
แบบหมุนหมุนค่ะ
โอ้ยังมีแต่ฝุ่นเยอะอยู่เลยเดี๋ยวเราเอาผ้ามาเช็ดกัน ฝุ่นยังเยอะอยู่เลยเห็นไหมที่ฝุ่นเนี่ยว้าว
ค่ะไม่เป็นไรไม่ไม่ต้องเช็คก็ได้ให้เล่นเสร็จก่อน
นี่ไงดูล้อมีโช้คด้วยเห็นไหม
มาดูนี่ไงโชว์
ใช่ฝาเลย
อุ้ยล้อยางดำ
ใช่ไง
ที่ที่
โช้คเห็นไหม
อันนี้ ก็เลี้ยวเลี้ยว
ไหนพ่อดูขี้ฝุ่นก่อน อย่าเพิ่งเอามือไปบิดเลี้ยวเองสิถ้าบิดเลี้ยวเองเดี๋ยวมันจะหัก นี่เป็นมอเตอร์ของเราโอ้พี่เขาแถมมาให้แล้วเนี่ยมือสองของเรา โอ้
เขาแถมอะไร
ไหนที่บังคับที่บังคับอยู่ไหน
นี่แบบหมุนๆเลยนะเอาเอาเอาอ้าว
โอ้ X Max มีที่คนขับด้วยเหรอ เนี่ย
พ่ออันนี้ผมแกะแล้วพ่อช่วยทานพ่อทานไหมนี่ผมแกะแล้ว
นี่โอ้ที่บังคับแบบหมุนชอบไหมครับ
พ่อนี่ครับแบบหมูก็ต้องเปิดสวิตช์ด้วย
และนู่นอะไรครับเนี่ยรถขายโดนัทเหรอ ในถุงนู่นมะ มาใช่รถขายโดนัทไหม
ใช่
นู่นนู่นนู่นดูที่พี่เขาแถมอะไรมาให้ มีโดนัทแล้วแต่เรายังไม่มีรถไง นี่มีลูกบอลหลากสีด้วย
อ้าว
สายคล้องแมสก็มี
เอาแม่ใส่ของแมน
สายคล้องแมสของเราเองอันนี้ของพ่อ
ทำไมเขาแถมมาให้เนี่ย
ใช่ไงเผื่อเอาใส่ไปโรงเรียนไง นี่มะ รถขายโดนัท
นี่
ใส่ของแมสเราเก็บไว้ดีกว่าใส่ของแมสเราไม่ได้ใช้
โอ้
ในลูกบอล
แอปเปิ้ลใส่ของเมส
ลูกบอลเดี๋ยวเรามาคล้องอยู่
แอปเปิ้ลใส่ของเมส นี่
ใช่อ่ะให้แม่เก็บใส่ของแมสไว้ให้
นี่รถอะไรเนาะ
รถขายโดนัทไง เรามีโดนัทแล้วแต่เรา
จะแกะทางไหนเนี่ย
เดี๋ยววันนี้มาพ่อแกะให้เดี๋ยวมันหัก
เดี๋ยวแกะให้ผมแกะนะ
กันไกลอ่ะ
ซี เอ
แกะรถโดนัทให้เพื่อนดูก่อน
แม่ ซี เอ
เอ๊รถโดนัทเย
ไหน้ ครูบาส
ไม่ใช่รถขายโดนัทสิ
มาดู
เอาใส่ถุงเก็บถุงเก็บก่อนขยะเก็บที่ขยะ
มานี่ไงเปิดได้ด้วย
ได้ไง
ตั้งป้ายได้ด้วยนะปิดป้ายตั้งป้ายได้ด้วย
รถขายโดนัทมือสองเรา
นี่ไง ได้แค่นี้
เดี๋ยวป้ายมันจะหัก
บุกป้าย
เดี๋ยวมาดูสิ เอามีใส่ถ่านแสดงว่ามีเปิดเพลงด้วยเหรอเปิดยังไงอะมา ไหนพ่อดูเปิดสวิตช์สิ
มีสวิตช์
สวิตช์สิให้เพื่อนๆดูกัน
ต้องหมุนน็อตออก
ไม่ใช่สวิตช์อยู่นี่สวิตช์อยู่นี่ สวิตช์อยู่ข้างในรถสิ นี่สวิตช์
ผมอยากดู
เปิดหลังคาก่อนสินี่เปิดป้ายขึ้นก่อนแล้วเปิดหลังคาสวิตช์อยู่นี่ไง
พวงมาลัยก็มี
ไหนเพื่อนดูสิ
ก็หมุนได้
นี่ไงสวิตช์
ไหน
ไหนพ่อดูสิสวิตช์เปิด
พวงมาลัย ตีตี
ติดติด สวิตช์เปิดนี่ไง
ข้อนี้
เดี๋ยวค่อยเปิดก็ได้ดู เอ็กแม็ก แล้วกัน
ข้อนี้
โอ
อันนี้ไม่ต้อง
้มีถ่านแถมมาให้เหรอแต่มันไม่มีพลังสิมันจะมีพลังอยู่ป่ะ
ใช่ครับ ดึงออกมาเลยดึงออกมาได้เลย
ดูสิ ดูสิ
รีโมทแกะยากจังเลย
ลองเจ็บนิ้วนะ
เจ็บนิ้วมาก
รีโมทใช้ถ่าน สอง เอ สองก้อน
พ่อมีไหม
เดี๋ยวลองลองลองถ่านนี้ดูก่อนลองถ่านที่เขาแถมมาก่อน
พ่อ ใส่รีโมทก่อน
รีโมท
เอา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 
หาหาถ่านรีโมทเปิดถ่านรีโมท ไหนขั้วบวกขั้วลบ
ใช่
ถ่านรีโมทขั้วบวกขั้วลบ
ถูกแล้ว
อ๋อ เราไม่ได้ใส่ถ่านนะเท ถ้าใส่ถ่านพี่เขาถึงจะมีเสียง เดี๋ยวก็เอาไขควงมาหมุนก่อน
ทำไมทองให้เพื่อนๆดูหน่อยสิ อีหยัง
ไฟติดได้ยังรีโมท
อันนี้ดูนะอันนี้เขาเปิดสวิตช์มาให้นี่
อ๋อมีถ่านแต่ถ่านหมดแน่เลยครับ พี่เขามีถ่านมาให้ เดี๋ยวพ่อลองลองเปลี่ยนถ่านดูสิ ดูสิ
ถ่าน X Max จะถ่านยาก
จะเปิดได้ไหม จริงพ่อใช้ถ่านอันเก่าก็ได้ ลองใส่ถ่านก่อนสิ
อ๋อนี่ไม่ถ่านด้วยเหรอ อันนี้คุณพ่อให้มา
คุณพ่อให้มา
คุณพ่อไหนให้มา
คุณพ่อให้มา แล้วคุณลุงให้แต่รถบังคับเนี่ย
นี่ หรือพวงมาลัยอ่ะ
อ๋อวงอะไรก็เปิดไม่ติด
อ่ะอย่าเพิ่งไปดึงเหรอ เดี๋ยวตอนเย็นเราค่อยมาหากันว่า เสียงมันอยู่ตรงไหนครับดู X Max เราสิ
พ่ออันนี้ติดแล้วไฟติดแล้วครับ
อ่ะดูดูสัญญาณ X Max สิทีนี้
นี่ไฟติดแล้วเอ๊ะแม้สัญญาณต้องติดยัง ถ้าถ้าไฟพ่อพ่อวันนี้หนูอยากเอาเอ็มแม่ออกไปเล่นข้างนอกได้ไหมอ่ะ
ยังไม่ได้ครับเดี๋ยวเราเล่นพรุ่งนี้นะ
พ่อวันนี้
วันนี้เราต้องชาร์จแบตไว้ก่อนลูก
พ่ออยากลองแบต
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฟังกันก่อน เอาของพ่วงมาใส่ดูซิ
พ่อตอนเย็นหนูอยากเล่นเอ็มแม่ในบ้านได้ไหมอ่ะ
เดี๋ยวดูก่อนมันติดหรือเปล่าเนี่ยเพราะมันเป็นมือสองเนี่ย
อะไรมา
นี่ อันนี้
แล้วนี้ใส่ถ่านแล้วมันหมุนได้ไหม
เปิดเพลงได้
อ๋อ นี่เดินหน้าดันไปข้างหน้าคือถอยหลัง กดมานี่คือเดินหน้าเลี้ยว
เดี๋ยว